สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ ด้ามแน่นนะคะ ใบละกันแน่นค่ะ ตอกลายน่องสิงห์นะคะ เฉพาะใบ 11 นิ้วค่ะ รวมด้ามแล้วฝัก 18 นิ้วครึ่งค่ะ เป็นมีดควาญช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าเดิมๆนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0853833079 สุภาพรขอบคุณค่ะ